ฝนสิมาแล้วครับพุ่น ลงหากล้องลง โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาเข็งไง ปิ่งปลาพี่น้อง นี่ห่อปลาแดกมานำอยู่ห่อปลาหล่าแจ่วปลาหล่ามาอยู่ ไปบอกบ่ได้เนาะ สุดยอดครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุกูทุกคน เซียนตั้มเขยปราจีนครับ หาไต้เบ็ดคือเก่าล่ะครับหาอยู่หากิน มื้อนี้พามาเปิดไม้ใหม่อีกแล้วพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ลุ้นไปนำกันเด้อครับ ฝนสิมาแล้วครับพุ่น มืดมาเลย ลองเมืองพี่น้องคำเหรอ เดี๋ยวไปลุยกันเลยพี่น้อง มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเลย ไปครับพี่น้องไปลุยกันเลยครับ คำมื้อนี้ออกมาคำ เป็นจังไรบุพี่น้อง มองภาคกับบ่มีได้มื้อนี้ มืดมาเลยครับ ไปเดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ โอ้ย ฝนใหญ่มากแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่พี่น้องมึงเลย น้าฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้หากล่องลงหากล่องลง ฝนมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่เมืองตันนี่เนาะเดี๋ยวเขามาถ่ายรุ่นน้ำกันครับ ก็สิใส่แล้วบ่ดังนี่ ฝนตกบักยางแห้งโอ้ย เปียกเบิด ใส่แล้วเหรอครับ ยามกลับมาได้ปลาเข็งสองตัว กับปลาตองตัวหนึ่ง นี่ครับ เข็งหน่อยเข็งกี่แกบก็ปลาตองหนึ่ง เกือบบ่ได้เอาอันนี้มานำตัว เอาผ้า ยางมาพอดี เดี๋ยวทั้งปลานางเท่ามีแห้งจะเข้าพี่น้อง เดี๋ยวไปยามกัน ที่แรกว่าสิ กลับบ้านเนาะได้ฝนตกแห้งๆ พายุเข้าพี่น้อง เอามีแห้งจะข้าวพี่น้อง เดี๋ยวออกไปยามกัน แต่คืออยู่ดอกคุณว่า แถวนี้ผมใส่ไว้ที่หาหลังผมกู้ไปผุนเบิดเลย ง่ายผุน เวลาไปต้องขี่รถไปพี่น้อง ขี่ขานยาง ไป พักจะข้าวกันพี่น้อง ออกมายามเร็วจักหน่อยยันฝนมันมา ตอนนี้ก็ไปปล่อยอยู่ครับ โอ้ย เออสิมานบ่ <coughs> ผมขี่รถมายามฝั่งนี่ก่อนเลย ครั้งแรกเป็นไง โอ้ย ครั้งแรกเหงื่อร้อนพี่น้อง มานบ่ ปลาหน่อยหลายบ่ อือมันมีอาการพี่น้อง ปลาหยัง มันมีอาการพี่น้อง ปลาหยัง ปลาคอน้อย เออ เออ ก็น้อยก็เอา เสียบแน่นพี่น้องย่านแต่มันถอนเบ็ด ตัวแรกแหกมัน ปลาใหม่พี่น้อง ใส่กำลังถอดเนาะ ใส่กับข้าวแล้ว ปิ้งกินกับ ปลาเข็งอันเนี้ย มื้อนี้ห่อแจ่วมา ห่อแจ่วปลาแดกมาแจ่วปลาร้ามาครับ ใส่ไปอีก น่าใส่เดือนคือเก่าเหรอพี่น้อง เนี่ยใส่เดือนกันแน่นี่แหละพี่น้อง บ่ทนเสียบเสียบเหงื่อดอก แต่ก็ได้มันก็ได้ มันได้เบิดกูปลาตัวละ เฮ้ยทางนี้มีอาการพี่น้อง เอาไง โอ้ปลาตองอีกแล้วพี่น้อง มาเทียบเหงือกับปลาตองหลังนี่เลยนะ หาย ตองก็เอา ปลาตองกับลาบพี่น้อง ไปลาบกิน บางรอบย่างกลับมันก็ได้อยู่หลังนี่แหละพี่น้อง ปลาตอง ได้ลาบ นอกจากลาบแล้วเฮ็ดหยังกินน้อยพี่น้องปลาตอง พิมพ์มาบอกเลยเด้อ ผมก็ได้แต่ลาบกินอย่างเดียว อ่าสองแต้ม ถือว่าบ่บ่เหี่ยวเนาะพี่น้อง โอ้ย เบ็ดก็สิเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือสามสี่หลังแล้วมั้ง เกี่ยวแล้วโตสองโตก็ดีใจแล้วพี่น้อง เบ็ดบ่หลายเนาะ เบ็ดยี่สิบเจ็ดหลังเลย พอได้ใส่พอได้กินครับ ดังไฟเห็ดกับข้าวก่อนครับ จักสิดังติดบ่บุญ พึ่งกับเปียกเปียก ต้อง ปิ้งปลาพี่น้อง ปลาเข็งกับปลาคอ ทาเกลือจักหน่อย จำนี่ก็อิ่มนี่ดอก ใส่เกลือหลายๆ ติดอยู่พี่น้องไฟ ย่านบ่ติดอยู่เพื่อนเปียก อ่ะปล่อยมาอีกแล้วได้ฝนที่บ่า เละพี่น้องว่าสิจี้ข้าวกินนำ เป็นจั่งใด ว่าสิจี้ข้าวกินนำจี้บ่ได้พี่น้องข้าวเหนียวเละ ข้าวเหนียวผมบ่ได้มาผมฟ้าวผมก็ลวกเอาลวกแล้วก็นึ่ง เละบาน ปิ้งแต่ปลานี่ล่ะ นี่ห่อปลาแดกมานำอยู่ห่อปลาร้าแจ่วปลาร้ามาอยู่ ฝน <coughs> ฝนก็สิมาอีกก็ได้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวฝ่าวกินข้าวฝ่าวออกไปยาม บ่หมานเลยมันนี่ ออกมาไกลบ้านจ่อยได้มันนี่ เดี๋ยวทีกินหัวปลาเด้อ มันหมานเด้อ โอ้ยข้าวเหนียวเละแห้งบ่ถึกใจแห้งพี่น้อง เกลือก็ห้อยไปละเด้ อ้าวบ่อิ่มค่อยมากินน้ำกันอีก มันหมานเด้อ บ้านนี่ เปล่ากินพี่น้อง ย่านฝนมา ยามอีกเที่ยวนึงแล้วก็ไป กลับ แซ่บอยู่พี่น้อง ข้าวน้ำกันครับ เกือบบูดพี่น้องเขา ปิ่งปลาคอ ปลาคอหน่อย <laughs> ไปบอกบ่ได้เนาะ อืม สุดยอดครับ กินซ้ำนี่ก็อิ่มดอก กินหลายดอกติ มันนี่มาไกลจ่อยแล้วมัน ฝนก็ห้ำบ่เป็นตาอยู่ เปียกพี่น้อง ตั้งใจว่าสิมาจีข้าวกิน กับปิ้งปลาแซ่บๆ จีบ่ได้ เนื้อมันหวานเนาะปลาสดๆ ช่วงนี้หากินบ่หมานเลยพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ค่อยเฝ้าจิ้มเฝ้าปลากันเด้อ เหมือนเจ้าพุ่นล่ะสิหมาน ปลาร้าบองครับ มา เก็บเบ็ดลงไปยามเบ็ดกัน นวบนวบยักหลังให้เป็นหยัง ยามหลังใดก็มิดซีรีใส่ ฮึ ยินเสียงปลาดิ้นพี่น้อง ปลาดิ้นเดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี่ก่อน ได้ยินเสียงปลา แม่นบ่ โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง ปลาหยัง แม่นอีหลีแม่นอุ้ยโดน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  ปลาคอพี่น้องปลาคอ อุ้ย มามาเบาเบาเบา เบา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  เออ ครับกำลังงามพี่น้อง อ่าตัวกำลังงาม กินเม็ดเดียวครับ เกือบไปแล้ว เออถือว่าหมาน ถือว่าหมานครับ ปลาคนหน่อย บ่หน่อยหรอกซ้ำโต๊ะ ปิ่งกินมาหันที่มีแต่ปลาใส่นี่ละมั้ง ออกพรรษาพอดี อีกตัวใหญ่กว่านี้อีก อ่ามันหมานแล้วเว้ย เจ้าที่ได้กินหัวปลา ขนาดตักบักแหน่นนึงคือต้องสีถอนอีกเลยเบ็ด ไปกันต่อพี่น้องรุ่นมื้อเช้า มื้อเช้าต้องมาแต่เด็กนะต้องมาเก็บสโน่แต่เช้า แล้วก็ไปเหยียบเบ็ดอ่ะ ไปเสียบเหยื่อหลังผลก่อนพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาดิ่นแล้วแล่นมาเอาลังนี่ก่อน บ่หนวบบ่หนาบพ่อเม็ดหรอ โอ้ มิดปานบักหอยไข่เว้ย หลังความหวังได้หลังฟองน้ำ ปลาหน่อยมันเล่นมันนี่ โอ้ หัว ยักษ์ใหญ่เด้อมื้ออื่น โอ้ย เอาเลยพี่น้องเอ้ย ฮึฮึเอาอยู่พี่น้องเอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ หาหยัง หาหยังปลาหยัง ปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาเข็งไง เออ จังซี่นะเว้ย เดี๋ยวละโตสองโตก็ดีใจแล้วพี่น้อง นี่แม่ใหญ่ได้แม่น ได้แต่เที่ยวแรกก็ติดปิ่ง มันมันดีเว้ยโอ้ย เดี๋ยวหุยเลยพี่น้อง อ่ะสองแต้มแล้ว ถือว่าบ่แห้ว <laughs> ปิดแต่มาไกลแน่มื้อนี้ มาไกลบ่พอยัง ฝนห้ำอีก อ่า ให้เงือไปอีกครับ เหลืออีกสามหลังพี่น้อง สามหลังสุดท้าย หลังนี้แห้ว เออเดี๋ยวกลับมาเสียบเหงือ ปองน้ำนี่เอา สองหลังที่ปองน้ำนี่โอ้ย เหงื่อมันอยู่เลย หลังนั้นก็นิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเขามาลุ้นกันเนาะครับ เดี๋ยวผมเสียบเหงือสามหลังนี่ก็สิกลับบ้านแล้วไปมื้ออื่นเขามาลุ้นกันครับ เช้านี่เป็นจั่งใดสิหมานบ่ <coughs> ฮะ หลังแรก หลังแรกโดนพี่น้อง หลังแรกโดนพี่น้องอื้อ ปลาหยังครับ โดนพี่น้องโดนหลังแรกเออ โอ้ปลาขน้อย ปลาน้อยปลาขน้อย อืม อืม เกือบหลุดต้น แต้มแรกแหกหมาน มันขึ้นกับบ่ได้เอากลับดอกปลาครั้งวันนี้ ให้ตัวมันยั่งพี่น้อง <coughs> ตัวใหญ่ๆจ้าคือผมมากิน โอ้ย ตัวบุ่มบุ่มอยู่ <coughs> น้ำคุณพี่น้อง คุณ น้ำคุณอยู่บ่ อ๋อ โอ้ยเรื่องน้ำเจ้าของเหยียบบ่หัน <laughs> ที่มันน้ำเจ้าของเหยียบ มันไหลมาทางนี้ครับว้ายดีใจเบิด <laughs> เอาแต่ปลาถือ เห็นน้ำคุ้นๆแม่นแท้ใดเจ้าของเหยียบน้ำอยู่ทางพุ่น มันไหลมา ตัวเจ้าของพี่น้องเลย <coughs> เจ้าของหน้าเพิ่น มันขึ้นคือบ่เห็นสิเอาข้าวมาให้กิน มันขึ้นตั้งใจสิเอาข้าวมาให้กิน โอ้ยบ่ต้องเอาเลยพี่น้องเอ้ย ตายตาย ถือว่ามาเอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เนาะ นี่กระดึงอยู่เด้ หลุดว่าง เอ้าเดี๋ยวอยู่ตัวนี่ แล้วก็ไปแล้วพี่น้อง ทอดกินได้อยู่ดอก ปลาเข็ง โอ้ยเต่านี่บ่หมานพี่น้อง ปลาเข็งขี้แก้วก็ปลาข้อน้อยนี่ก็ปลาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้องหมานบ่หมานก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ ดูดันดันซอยเนี่ย มือได้มือบ่แล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสิพาไปหมายใดพาไปซ้ำ หมายแถวบ้านพุ่นละ นี่มาไกลครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน ไปละครับ สวัสดีครับ ล้างเบ็ดก่อนพี่น้อง